สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมพามาทำเมนู ห่อหมกหน่อไม้กับ ใส่หัวปลีครับก่อนอื่นเราตั้ง ใส่น้ำกะทิคั้นสดครับใส่อันนี้ใบยะนางตำใส่ข้าวสารครับ ตำให้แหลกแล้วก็ใส่ครับ กะทิ คนคนคนครับ กระเทียมครับ ใส่ไปเลย คนทุกอย่างให้เข้ากันครับ ให้น้ำยะนางเข้ากันกับพริกกระเทียม แล้วก็ ชูรสครับ น้ำปลาครับ หลังจากปรุงเครื่องเสร็จครับ ตามด้วยปลาดุกครับ นี่ ใส่ปลาดุกลงไปเลยปลาดุกเราตัดหัวทิ้งแล้วครับเห็ดครับ ใส่ลงไปเลย อีกแล้วครับ ห่อหมกเราวันนี้ หน่อไม้ครับใส่ไปเลย หน่อไม้ แล้วก็หัวปลี นะครับหัวปลี ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากันครับ นี่ครับหลังจากเข้ากันแล้วก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ หลังจากปรุงเครื่องเสร็จครับเราเตรียมห่อเลย ห่อใบตองครับเพื่อจะเอาไปนึ่งต่อ นี่อันนี้สวยมากเพื่อน นะครับ สวยๆเลย เดี๋ยวเราห่อเสร็จเราจะไปนึ่งกันครับเดี๋ยวมาดูตอนห่อเสร็จเลยครับห่อสุดท้ายแล้ว ห่อสุดท้าย เดี๋ยวเราจะตักเอาแต่ ตัวผักกับเนื้อน้ำเราไม่เอา น้ำนี้เราสามารถเอาไปอ่อม เอาไปอ่อมได้เลยครับน้ำ นี่หน้าตาเนี่ยหมกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นะครับ มานี้เลยเราก็จะห่อ จับตรงกลางแล้วก็พับขึ้นทั้งสองฝั่งประมาณนี้ ไม่ใส่ เราก็จะมาจิ้มฟันตัดเลย นะครับประมาณนี้ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะไปนึ่งกันครับนี่ห่อหมกตรงนี้เราได้กี่ห่อนี่ ห่อหมกเราได้10ห่อครับวันนี้ นะครับ เดี๋ยวจะไปนึ่งกันครับ เราตั้งหม้อไว้น้ำเดือดแล้ว เราใส่ ห่อหมกที่ สุกแล้วครับสุกแล้ว เดี๋ยวจะแกะให้ดูครับ ว้าว นี่ ถอดไม้กลัดออกเลย นี่ เห็นไหมครับ ว้าว แซ่บๆครับพร้อมทานแล้วครับห่อหมกปลาดุกใส่หน่อไม้กับใส่ หัวปลีครับ หอมๆเลย